ทุกคนดูพี่คิวกับบริการทำอะไรอีกแล้วแล้วคือตอนนี้ดึกมากพี่เอิร์นก็กำลังนอนอยู่แล้วมาทำอะไรแบบนี้ทุกคนดูสนุกใหญ่เลยมันใช่ไหมมันใช่ไหมได้เดี๋ยวเหมยลี่จัดการแน่
บริการไปหาอะไรกินไหมหิวอ่ะ
น่าสิ
กำลังไปไหน
กินอะไรดี
เฮ้ย
กินกะหรี่
กะหรี่ปั๊บ
ใช่กะหรี่ปั๊บไปเลยครับ
ไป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 
ได้เวลาของเหมยลี่แล้วทุกคน
เวลานี้ได้อะไรนะ
ไปไปไป นี่นี่หรอรถสุดที่รักของพี่คิวได้เหมยลี่จัดการแน่ไหนว่าอุปกรณ์หรือว่าอยู่นี่ ว้าย เห็นที่ไข่แล้วทุกคนขาวนี่แหละเล่นไม่ได้แน่ไหน หลุดแล้วทุกคน นี่ <laughs> ล้อหลุดแล้ว <laughs> นี่อุ้ย ไม่รู้เรื่องล้อสุดท้ายแล้วจ้า นี่อุ้ย นี่เอาให้ลงไปเลยดีกว่าทุกคนชึบชึบ ชึบนี่ <laughs> พี่คิวเล่นไม่ได้แน่ทุกคนห้ามบอกพี่คิวนะว่าเหมยลี่แอบพังอ่ะเหลือไว้ให้คงดีกว่าพี่คิวจะได้แบบเป็นที่ระลึกอย่างน้อยก็เป็นที่ระลึกอยู่นะพี่คิวนี่เก็บไปหมดเลยเก็บไปหมดเลยว้าว
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย
รถหายไปไหนเนี่ย
โอ้ใครเอารถไปวะเนี่ย
เฮ้ย
เอารถหายไปไหนวะ
ก็อยู่นี่ไง
เฮ้ย
อะไร
บริการ
เฮ้ย
โอ้โหเหลือแต่โครง
ใครมาทำอะไรรถเนี่ยกูจะบ้า
โอ้ยกูจะมา
เดี๋ยวนะแล้วแล้วแล้วล้อหายไปไหน
โอ้รถกู จี ดี อาร์ กูหายไปไหน บริการไปหาอยู่นี่เลย
เหลือแต่อะไรแล้วเนี่ย
อืมอย่าให้รู้นะว่าใครเอาไปจัดการเลย
พี่คิวไม่ต้องเล่นอีกต่อไปเหมยลี่จัดการให้เอง
เนี่ย